ลดได้จริงๆ สูตรการดีท็อกที่ช่วยลดความอ้วนอย่างรวดเร็ว ลดความอ้วนอย่างรวดเร็วคงเป็นทางออกที่สาวๆหลายคนเลือกเพื่อรูปร่างที่สวยงาม และน้ำหนักที่พึงพอใจวันนี้เราจึงจะมาแนะสูตรการดีท็อกที่ช่วยลดความอ้วนอย่างรวดเร็ว และประโยชน์ของการดีท็อกมาฝาก เพื่อที่สาวๆคนไหนสนใจได้ไปลองทำดูกัน รับรองได้เลยว่าเห็นผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ประโยชน์การดีท็อก หนึ่ง ช่วยล้างลำไส้เพื่อให้ขับของเสียออกมาได้ดี โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งยาระบาย โดยเฉพาะผู้ที่มักมีอาการท้องผูก สอง ช่วยล้างลำไส้โดยเป็นแบบธรรมชาติ จึงจะไม่เกิดความระคายเคืองต่อผนังลำไส้ สาม ช่วยทำให้ผิวและดูมีสุขภาพที่ดี เต่งตึงเปล่งปลั่งและดูมีน้ำมีนวล สี่ ช่วยทำให้หน้าท้องแบนราบ เพราะเมื่อไม่มีของเสียที่ตกค้างอยู่ภายในลำไส้จะทำให้หน้าท้องยุบลง ห้า ระบบการขับถ่ายและการไหลเวียนภายในร่างกายมีความสมดุลยิ่งขึ้น หก ช่วยล้างไขมันที่อยู่ในลำไส้เล็ก แต่ยังคงเหลือไขมันดีและจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์อยู่ วันนี้เราจะมาแนะนำทั้งหมด สอง สูตรเด็ดๆการดีท็อกที่ช่วยลดความอ้วนอย่างรวดเร็วมาฝากกันสูตรที่ หนึ่ง นมสดประมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร บวกกล้วยน้ำว้า สอง ลูก ควรทานในช่วงเช้าก่อน หก โมงเช้าเพื่อทำให้ร่างกายขับของเสียออกจากร่างกายก่อนที่คุณจะรับประทานอาหารเช้า แนะนำเลยว่าให้ช่วงแรกๆ ควรทานเป็นเวลา สาม วันติดต่อกัน เมื่อร่างกายของเราจะขับถ่ายอุจจาระออกมาเป็นเวลาที่ปกติคือขับถ่ายก่อน เจ็ดโมงเช้าของทุกๆวันแล้วหลังจากนั้นจึงค่อยๆ ลดปริมาณลงเหลือสัปดาห์ละสองครั้งสูตรที่สองผักบุ้ง สองกรัมบวกน้ำผึ้ง สามช้อนชา สาเหตุที่แนะนำให้ทานผักบุ้งเพราะในผักบุ้ง หนึ่งร้อย กรัมให้พลังงาน ยี่สิบสอง กิโลแคลอรี่ ซึ่งประกอบด้วยเส้นใยต่างๆ วิตามินและแร่ธาตุอื่นๆ เช่น ฟอสฟอรัส แคลเซียม ธาตุเหล็ก วิตามิน เอ วิตามินซี วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง และวิตามิน บี สาม เป็นต้นค่ะ ผักบุ้งสามารถช่วยป้องกันโรคท้องผูกได้ดี ช่วยทำล้างของเสียในลำไส้ได้ดี ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยแก้อาการปัสสาวะสีเหลือง ช่วยแก้อาการปัสสาวะออกมาเป็นเลือดรวมไปถึงถ่ายมาเป็นเลือดด้วย วิธีการคั้นน้ำจากลำต้นแล้วนำไปผสมกับน้ำผึ้งดื่ม เหมาะมากๆสำหรับผู้ที่กำลังลดความอ้วนอย่างรวดเร็ว ทั้งประโยชน์ของการดีท็อกและสูตรการดีท็อกขั้นเทพอีก สองสูตรถ้าสาวๆท่านไหนได้ลองไปทำตามแล้วก็รับรองได้เลยว่าลดความอ้วนอย่างรวดเร็วแน่นอน ซึ่งไม่ใช่แค่คุณจะได้ความมั่นใจกลับมา แต่คุณยังจะได้สุขภาพที่ดีตามมาด้วย ดังนั้นอยากให้สาวๆที่คิดจะลดความอ้วนลองนำสูตรดีท็อกไปใช้เพื่อประโยชน์ของตัวคุณเองล้วนๆ